ไม่ใช่ digital currency
ไม่ใช่คริปโต
แต่ไม่ใช่คริปโตมันเหมือนคูปองที่มันมีอายุหมดนะครับแล้วเงินนี้มีมูลค่าที่เป็นสิทธิในการซื้อขายของในระยะกำหนดด้วยนะครับเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศทั้งในพื้นที่ทั้งหมดและพร้อมๆกันเพราะนั้นกำหนด4กิโล4กิโลเป็นตัวอย่างเฉยๆถ้าในบางเขตที่จำเป็นบล็อกเชนมาแก้เงื่อนไขได้นิดเดียว ที่ตะกี้บอกไปเล่นเกมนั่นแหละที่สำคัญคือบล็อกเชนทำได้ว่าเล่นเกมต่างๆนี่เราจะบังคับได้ว่าไม่ให้คุณไปทำเรื่องการพนันไม่ให้ไปใช้หนี้ หรือไม่ให้ไปซื้อยาเสพติดแต่ไปให้เกี่ยวกับเรื่องการทำมาค้าขายนะครับความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ตอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณผมว่าเอกสารต่างๆชัดเจนว่าเราใช้งบนี่นะครับทั้งหมดคำนวณมาประมาณ 560,000 ล้าน สิ่งที่สำคัญคือเรามีเงินและเราเชื่อว่าในงบประมาณเราดูแล้วนะครับทำการบ้านมาก่อนท่านก็รู้ว่าพวกเราเวลาทำอะไรพูดจริงทำจริงเวลาทำเราดูการบ้านมาเรียบร้อย